สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทาง4ฮานอยนะครับพี่ๆก็จะเป็นฮานอยกาชาดฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ VIP นะครับผมเนาะเมื่อวานนะครับพี่ๆเมื่อวานนะครับก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามแนวทางหวยฮานอยด้วยนะครับพี่ๆเนาะก็นานๆจะเป็นแบบนี้นะครับพี่ๆเนาะก็คือ ในสูตรแยกนอยเนี่ยนะครับพี่ๆมาก็พูดง่ายๆว่าเกือบหลุดนะครับเกือบหลุดหมดเลยนะครับพูดง่ายๆว่าหลุดหมดเลยนะครับก็มาแค่รอบเดียวก็คือในรอบ VIP นะครับพี่ๆมา 2772 เนาะนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับพี่ๆวันนี้ผมขออนุญาตไม่สรุปผลนะครับเพราะว่าเนาะแนวทางไม่เข้าด้วยแล้วก็วันนี้รีบนะครับพี่ๆเพราะว่า นะครับติดธุระนะครับพี่ๆเนาะก็ ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้แบบผมแบบลุ้นแบบลุ้นไม่ขึ้นเลยนะครับพี่ๆเนาะก็แนวทางที่เราทำจากสูตรคำนวณนะครับพี่ๆก็มีหลุดมีเข้านะครับก็เข้าใจเนาะแต่ว่าบางทีเราเป็นคนให้นะครับเราก็อยากให้พี่ๆสมาชิกนะครับมีโชคกันแต่ว่าแนวทางที่ให้ไปนั้นไม่เข้าเลยเมื่อวานนี้นะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนพี่ๆทุกท่านแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับเนาะ ฮานอยกาชาดนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข0กับเลข4สายรูดให้ไปที่เลข0นะครับ05 06 08 45 48 49 3ตัวให้ไปที่408นะครับ นะครับผม วันนี้เราต้องเอาคืนนะครับสำหรับฮานอยเนาะ ฮานอยพิเศษนะครับผมให้ไปที่เลข2แล้วก็เลข0นะครับ2กับ0สายรูดนะครับสายรูดผมให้ไปที่เลข2นะครับ2ก็จะมีในที่24 26 28 8 04 06 08 นะครับ 3 ตัว ให้ไปที่ 026 นะครับ นะครับผม ส่วนนะครับอีกหน้านะครับผมเนาะก็จะเป็นฮานอยปกติกับ VIP นะครับ หน้านี้ท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับฮานอยกาชาดกับฮานอยพิเศษเนาะ อีกหน้าจะเป็น ฮานอยปกติกับ VIP นะครับ ปกติผมให้ไปที่ เลข 4 กับเลข 2 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 4 นะครับรอบนี้ 40 41 47 20 21 27 3 ตัวให้ไปที่ 240 นะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ฮานอย VIP นะครับ VIP ผมได้ เลข 1 เลข 7 สายรูดให้ไปที่เลข 7 นะครับ 70 74 76 12 14 16 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 176 แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะสำหรับ4ฮานอยนะครับท่านใดชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพี่ๆเนาะคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามขอให้โชคดีนะครับ กราบสวัสดีครับ